มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ใจบุญเสนอมอบเงิน 1 ล้าน ช่วยครอบครัว 4 วีรบุรุษกู้ภัย เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านในหมู่บ้านของกฤษดานคร 31 แขวงศาลาธรรมศพ เขตทวีวัฒนา ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ระดมกำลังช่วยเหลือจนไฟสงบ แต่ว่าตัวบ้านเกิดพังถล่มเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 5 ราย และบาดเจ็บอีก 6 ราย สร้างความโศกเศร้าให้กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมานะคะล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook โน้ตไนโตรซึ่งเป็นหนึ่งในอาสากู้ภัยเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ เปิดเผยข้อมูลว่ามีผู้ใจบุญอยากจะมอบเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาท โดยเบื้องต้นได้ติดต่อไปหาเจ้าของเพจดังกล่าว เพื่อส่งข้อมูลให้ไปหาที่วัดแล้วค่ะ ขณะที่ทางเพจรับเช่าพระเครื่อง อันโอกิ ซึ่งเป็นผู้ใจบุญที่อยากจะมอบเงินช่วยเหลือนั้น ได้โพสต์ข้อความระบุว่า จากเหตุการณ์เมื่อวานผมได้เห็นข่าวแล้วก็รู้สึกเศร้าสลดใจเป็นอย่างมากครับ ผมขอมอบเงิน 1 ล้านบาทให้กับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ วีรบุรุษกู้ภัย 4 ครอบครัวนะคะ บุคคล 4 ท่านนี้ล้วนเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็ได้เสียเสาหลักไป เขายอมเสียสละชีวิตเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ผมเองขอสดุดีความกล้าหาญวีรบุรุษกู้ภัยทั้ง 4 ท่าน และขอไว้อาลัยกับครอบครัวของทุกท่าน ฝากเพื่อนๆทุกท่านแชร์โพสต์นี้ให้ถึงครอบครัวของวีรบุรุษทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูล Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิ และโน้ตไนโตรค่ะ และขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ